มาใส่มองครับผม สา เตรียมอุปกรณ์ก่อน ลมแฮง ใส่ไปทางนี้ หมานบ่พี่น้อง รอลุ้นครับผม ไปครับ ลุ้นนำกัน ทางนั้นของข้าเอ้ย มาใส่มองเด้อ ผมสิลงไปใส่ลึกๆ พุ่นล่ะพี่น้อง มอง 4 เซน 5 ครับ มอง 12 เซน ก็สิไปฮอดครับ เมาคลื่นพอดีแหละ ใส่แล้วสิปล่อยนำลมมาเลยนะ เส้น 5 แสดงว่าเขายามไปแล้ว
ก็เอาไปก่อนแล้ว เอาไป เขาก็เอาไปก่อนแล้ว
พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ มาใส่ตอนเช้าดีกว่า ใส่แล้วก็นั่งเฝ้าเลย ไม่ได้เลยนะ
ใส่ที่ ถ้ามองใหม่ๆ ไม่ต้องเลย
ใส่ตอนน้ำมาน่ะ แล้วมองใครอยู่ลึกๆ นู่นน่ะ มีป้อมอยู่นู่นลึก
35 มันโชด
เออ หมานอยู่แต่มันวิ่งอยู่ นี่ไง นี่เอาเบิ่งตาได้ เออ 3 เซน 5 ตัวใหญ่ตัว นี่ตัวหนึ่งเอาใส่ไป
ไอ้วานซืน ที่ติดกับวัดนั่นนะ มันมีใครใส่ ผมไปใส่แต่มันไอ้นั่นมันเยอะไง
ติดวัดเลยนะ ข้างหลังนะ
โน่น
อ๋อ นู่นนะ ได้บักหลายเลยแหละที่
โอ้ย เกือบแค่นี้นี่ แค่นี้นี่
โอ้
ผงเลย
ว่าหมานด้วย
ว่าอะไร ทำไมมองเองจะขาดกรุงกริงทำไมเองถูก
เออ
มองไม่ยังมองกูนะมันทำไมมันไม่ถูกวะ
มันฝีมือคนละอย่าง
มันเริ่มจะผุแล้ว
มันยังนั่นอยู่ยังโอเคอยู่เลย ใส่ไว้ตอนเช้ามันก็วิ่งแหละเต็มนี่แหละ
แต่มาท่านกับท่านมาไม่ท่านก็ยังว่าแล้ว
บ่ ต้องทันและพวกเขา
นั่นแหละ พวกมันเยอะ
มองดาม อ๋อมันอยู่ทางนู้นถึงนู้นเลยนะ
ไม่
ถึง
ได้ยินเสียง มันกระชาก ปลาแล้วมันกระชากพี่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
อ๋อมีปลาอยู่ โอ้มาหน่อยนี่3 เซน 5ป่ะตา3 เซน 5นะ มีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้
นี่นั่นแค่นี้
ผมไม่ได้เลยสักตัวเลย ไอตัวเดียวนี่เดี๋ยวผมไปทำมองใหม่ก่อน
นี่เท่าไหร่
อันนี้4 เซน 5มันไม่ติดเลยเอานี่เอาไป
โอ้
เอาไปใส่ตื้มกันเพราะในตัวเดียวเอง
ได้ตัวเดียว
มันคือ ประมาณเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน
พรุ่งนี้ถ้าเงียบๆนะ
เออ
นู่นใส่จากท่อนั่นนะไปนู่นแล้วโอ้ไปนู่นนะถ้านั่นนะ
ผมกลัวควาย ไม่มีควายไหมล่ะ
ไม่มี
เออถ้าพรุ่งนี้ไม่มีเขา
ควายเขาจะเอาไปนู่นนะ
มาเอาลงไว้ใช่ไหม
เขาจะเอาไปทะเล
ผมเข็ดแล้วไงวันนั้น <laughs> ครึ่งหนึ่งเลยหายไปครึ่งหนึ่ง
คือวันนั้น นะเกือบเหมือนกัน
บ่
แต่ มันผุแล้วก็ไม่เสียดายไง
วันนี้ไม่ผูกแล้วเนี่ยมันยังดามันยังนิ่นอยู่
โอ้แล้วไป
ผุบ้างบ้างผุบ้าง
จับอะไรได้โตนี่นะ จับมันก็ขาด เนี่ยมันเป็น
เออ
ถ้าใส่
มันก็ยังติดอยู่เนาะ
เนี่ย จะดูเลย ไปไอ้ถ้า เอาอันนี้ออกมานี้ขาดมันอันนั้นเลย
ใส่ไว้เลยแล้วมันก็วิ่งมาชน
เรื่องวิ่งมันก็วิ่งอยู่แต่มันได้อยู่แต่
พรุ่งนี้ผมจะมาใส่อยู่ใส่ไปนู้นผมจะใส่จากท่อทางนู้นดีกว่าผมไม่รู้ว่ามีควายผมถ้ารู้ว่าไม่มีควายผมมาใส่แล้วพรุ่งนี้ก่อน
คนมันเยอะ
นึกว่าควายเขาจะลงอยู่นะ
ไม่ลงหรอกไอ้นี่มันไม่มีหญ้า ถ้ามีหญ้าแล้วก็ลงแน่นอน
ปล่อยมาลงเลยลอยเลยนี่
ถ้าน้ำตื้นกว่านี้นะ มันไปข้าวตรงไหนเนาะเมื่อกี้นี่
เอามันตึกๆอยู่ที่ใช่ไหม
ตึ๊ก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 มันก็ไม่รู้
นี่ไงได้แล้วเออมานอยู่ดีล่ะ
แค่นี้
แค่นี้ก็ดีฮะ
สู้โต๊ะ ฝั่งนู้นไม่ได้แล้ว
บ่ ฝั่งนู้นติดดีบ่ทางที่มันท่อไหลนะ
เนี่ย จะเห็นเลยว่าเมื่อวานใส่ถูกดีเลย มาใส่ไว้ก่อน
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน
นู่นทางนู่นน่ะ
เออมันมาเล่นน้ำมันไหลตรงนู้น
น้ำมันไหล น้ำมันเด็กนั่นนะ
มันเริ่มไหลแล้วใช่ไหม
ไอ ใน ตามคลองไปนู่นน่ะ
ครับ
ใส่ เพลบ
แป๊บเดียว
ใส่แล้ว กู้คืนเลยอ่ะนั่นน่ะมันเป็นไอ้นี่นะอะไรไอ้
บ่ สวะ
เหี้ย มันเป็นไอ้แบบเนี้ย
อ๋อ
แต่มันใหญ่นะ
เออ
มัน
โอ้ ตาแล้วก็หมานอยู่ตัว ได้เกือบถุงนึงก็แล้วเว้ย นี่ไงตัวนึงอ่ะ นี่ ปลาไอ้อะไรนะ
เนี่ยปลาอะไร ปลาแบบนี้ไม่อยากจะเอาหรอกนี่ ปลาอย่างนี้
ปล่อยมัน ไม่เอา
เอาไปให้หมากิน
มันปลานิลใช่ไหม
ไม่ใช่
เขาเรียกปลาอะไร
ไอ้ปลาอะไรเขาว่าปลานิลอะไร ไอ้ปลานิลอะไรนะเขาเรียก ที่เขาโฆษณาตามโทรทัศน์ไอ้นี่
ปลาหมอคางดำใช่ไหม
คางดำ คางดำนี่แหละ
มันยังมาหาเราอีกเนาะ
มันมีแต่มันมีน้อย มันเล็ก
ช่างมัน มันได้ เอากินมัน นี่ไง เออ
ได้ยินเสียงกรึกกรึกกรึก น่าจะ
เออ ตานี่สุดยอด
แค่นี้เอง
มันกำลังห้าวน้ำอีกรอบนึงแล้วนี่ มันยังไม่ไข่ มันวาง เอาไข่ออกหรือยัง
เอาออก วางไข่ออกหมดแล้ว
โอ้ แสดงว่ามันรู้ว่าฝนหมดแล้ว ฝนหมดแล้ว
หมดแล้ว
ถ้ามันวางไข่ออกหมด
นู่น ไปกินตรงเนี้ย
นี่ ตรงนี้อีกที่หนึ่งนี่ ตึ๊กตึ๊ก นี่ นี่ สองตัวเลย เออ ติดดีเลยตา มันติดสูงต่ำๆ ตัวนี่ไหม
นี่ไหม ใส่ลึกไหม ใส่ลึกไม่ค่อยนั่นนะ ใส่ลึกต้องใส่นั่น
ผมไม่ได้เลย
ยาว
อันนี้นะปลา 4 เซนนะ เนาะ
นั่นแหละปลา 4 เซน
ปลา 4 เซน
แต่มันมาถูกกับ 3 เซน
เออ
นู่นไงที่คลองไง คลองไปนู่นน่ะ คลอง
เออ อ๋อ เดี๋ยวให้มัน
ดูเนี่ย
บ่ ให้มันน้ำมันลด
เช้าอะ
ให้น้ำมันลดก่อน ผมก็จะไปใส่อยู่ ให้น้ำมันนิ่งก่อน
เมื่อเช้าเลย ได้ 100 บาท
เออ
แต่มันโชคไอ้ตามนั้น ถ้ามันถูกแล้วมัน อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร แฟบอ่ะ
อ๋อ
มันเน่าอ่ะ
มันเน่า
แบบเน่าอ่ะ
น้ำมันเยอะ น้ำมันสูง เออ
ไม่เหมือนน้ำตื้น น้ำตื้นไม่ค่อยเน่า
เออ ก็หมานอยู่ดิ นี่มาได้อยู่ตื้นๆ นี่ ไปต่ออีก สิสุดแล้วพี่น้อง ผมก็จะขึ้นคือกันแหละ
ดูดิ
ตึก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 นี่
ขาดลุ่มกลิ้ง
ขาดก็ยังได้เด้อ
ได้
แต่ผมไม่ได้ใส่ไว้นะ ผมใส่แป๊บนึง ผมคิดว่ามันนั่น
มันได้แต่หัวแหละ หัวมันไม่ค่อยเป็นไรหรอก
นี่ไง ได้อีกแล้ว
ปลานิล
ปลานิลตัวนี้ 3 เซน 5 มันอยู่ตรงไอ้ต่ำๆ นี่เนาะ อยู่ไอ้ตื้นๆ นี่เนาะ
ถ้าน้ำไหล หว่านแหนู่น ไปหว่านนู่นตามท่อเลย
บ่ มันไหลอยู่ไม่ใช่บ่ หรือมันอยู่อยู่
ไม่ไหลมั้ง
ไหลมั้ง มันล้น เออ กันอยู่ สู้กันอยู่
ได้ยิน
ตึกๆ อีกใช่ไหมนี่
ตึกเมื่อกี้
นี่ จะสุดแล้ว จะสุดแล้ว ตึกตรงนู้นหรือมั้ง นี่ไง เออ ปลานิลเนี่ย
ปลานิล
ปลาใหญ่ไม่มีเลยเหรอ ยามองใหญ่ๆ มาใส่ลองดู
มี แต่มันไม่วิ่ง
บ่ นอน
ไม่รู้ ก็นู่นปลานู่นเขาใส่ในนู่นน่ะ
นั่นนะ ที่ปอมๆ นะ
เออ นั่นแหละ เขาใส่ไอ้มองนั่นไหน มอง
มองใหญ่ เออ มองลอย แต่ไม่ติดใช่ไหม
ให้มันวิ่งมา ให้มันมาตามลมเนี่ยแหละ ดูสิมันขาดเลยเนี่ย กรุงกรุงกรุง
ไม่เป็นไร หมานแล้ว ผมก็จะกลับแล้ว ตาหมานครับ หมดแล้ว สุดแล้ว
สุดแล้ว
ไป กลับบ้านตา ครับ พรุ่งนี้ก็แหละ ค่อยจะมาใส่ กลับบ้านแล้วครับพี่น้องนะครับ ตาลาวได้อยู่ แต่ผมใส่แป๊บเดียวครับ ตาลาวใส่ไว้แต่ยามเช้า
คนมาใส่อีก
ฮะ
เดี๋ยวก็มีคนมาใส่ทับตรงนี้เลยอีก
เออ ฉลาดดีเนาะ เขาใส่พรุ่งนี้แหละ คอยดูเถอะ
มาเลยใส่ไป พอจะได้
ผมจะไปใส่นู่นแล้ว ตาที่ตาบอกกันแหละ ข้างบนนู่นทางนู้น ถ้าควายมีแล้วนะ ผมคิดว่าถ้ามีควายผมก็ไม่มาใส่ไง ขึ้นละ อึบ อึบ
ปากท่อ
เออ
ข้างล่างปากท่อวิ่งยาวไปเลย แล้วก็อ้อมไปนู่นเลย
นั่นแหละ เดี๋ยวผมใส่ถ้าไม่มีควายพรุ่งนี้
ถ้าสองหัวมันก็พอดีแหละ แต่ตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้ มาใส่ตรงนี้ก็ได้ มาใส่นี่
ตาใส่ไป
ก็ตาก็พรุ่งนี้ก็พุ่งไปซัก
บ่
เย็นๆ นั่นแหละได้มา ถ้ามองใหม่ๆ ไม่ต้องไปไหนเลย
บ่
ใส่แล้วก็นั่งเฝ้าเลย
นั่นแหละ จะเฝ้าแหละพรุ่งนี้ เก็บของก่อนพี่น้อง มาใส่มื้ออื่น มื้อนี้มันประมาณ
มันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านโบสถ์นี่แหละ
ลูกสาว ลูกใครอ่ะ
ลูกไอ้เขยไอ้แก้ว ตาเสิร์ช
อ๋อ แก้วเนี่ย
เออ เห็นกันอยู่ประจำอยู่ มาประจำอยู่ เออ จำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้ นึกว่าที่ไปดูแหใช่ไหม
ใช่
เออ
ได้แล้ว ไปซื้อมาแล้ว ซื้อมาจากบ้านน้อย
ไหน
ซื้อมาจากบ้านน้อย 1,000 9 ศอก
9 ศอก
ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวผมมาใส่ทางนี้ดีกว่า
ไม่ จำเสียงกันนี่น่าจะ
จำไม่ได้เลย
มาแล้ววันนั้นน่ะนะ
ใช่ ใช่ ผมนี่แหละ เดี๋ยวผมมาใส่ทางนู้นแหละ ผมมาแป๊บเดียวมันเลยไม่ค่อยได้ ไปแล้วตา กลับบ้านแล้วครับ ครับผม มันหมานตา ขับไปทางนู้นแหละ ขี่ขึ้นวัดเลยนี่ เออ เอาไปเก็บก่อน ไปซักก่อน ตาแล้วไหนผมไป กลับบ้านแล้วพี่น้อง อื่นสิมาใส่ ไปเห็นมองอีกก่อน